ครับ สวัสดีครับ อันนี้นะฮะ ก็จะมาพูดถึงเรื่อง การทำความสะอาดลู่วิ่งนะหลังจากวิ่งเสร็จนะครับ อันนี้เนี่ยผมยังหอบอยู่เลย เพิ่งวิ่งเสร็จได้5กิโลนะครับ ก็ สภาพเหงื่อนะฮะ ก็จะมาแปะแถวๆลู่วิ่งแบบนี้นะฮะ เปียกๆหน่อยนะครับ แล้วก็ พื้น นี่ฮะ นี่ เหงื่อหยดนะฮะ อันนี้ Fitex R500 ครับ ดูครับ นี่ช่วงด้านหลังเลยนะฮะเหงื่อครับ นี่ฮะ ยังไม่นับที่พื้นนะ ที่พื้นเดี๋ยวต้องถูบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ก็ ผมจะทำความสะอาด นะฮะง่ายๆด้วยนี่ครับ ทิชชู่เปียกนั่นเองนะครับ ก็คือจะ เช็ดทุกครั้งหลังจากที่วิ่งเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า จะ ช่วย ถนอมเครื่องของเราด้วยนะครับเรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับ ก็ได้ทิชชู่เปียกมาเรียบร้อยแล้วก็เช็ดครับ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะก็จะ เอาส่วนของ เหงื่อของเรานะฮะที่มาแปะอยู่บนเครื่องเนี่ยออกไปนะครับ โอเค เช็ด ให้ทั่วทั่วนะครับ เรียบร้อยฮะ ทีนี้ ก็จะถึง นะครับ ในส่วนของพื้นของลู่วิ่งนะครับอันนี้ผมเช็ดไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูที่ลู่นะครับ ที่ลู่เนี่ย เราก็ ขอบนะฮะเราก็เช็ดปกติฮะเช็ดไป เช็ดครับ นี่ โอเค จากนั้นอันนี้หนึ่งแผ่นมีแต่เหงื่อแล้วนะฮะ ผมก็ เอามาอีกแผ่นหนึ่งฮะ มือเดียวนะฮะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ จากนั้นนะฮะเราก็ นี่เลยฮะ มากดความเร็วที่ลู่วิ่งสักเล็กน้อยสตาร์ทก่อน รอสักครู่นะครับ ก็กดลู่วิ่ง ลู่วิ่งเราก็จะเลื่อนใช่ไหมฮะ ทีนี้ครับผมก็ นี่ฮะ วิธีครับ ค่อยๆวางไปนะมันก็จะขยับอย่างนี้นะแล้วก็มือแตะไปประมาณอย่างนี้ แต่ระวังอย่าให้ทิชชู่เปียกมันเข้าไปในซอกนะครับ จะเห็นได้ว่า ลู่มันก็ขยับของมันไปนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดอย่างนี้ไป ก็รอจนกระทั่งครบรอบแผ่นนะครับมันก็จะค่อยๆสะอาดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ระวังนิ้วกันด้วยนะฮะผมตอนนี้ถือกล้องอีกมือนึงก็เลย อาจจะไม่ค่อยถนัดในการเช็ดเท่าไหร่นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะท้ายก็นี่ครับตรงขอบ นะฮะ จะลูดๆไป ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าลู่วิ่งเนี่ย มันสีดำเท่ากันแล้ว นะครับหลังจากที่เราได้เอาทิชชู่เปียกวางลงไปแล้วทีนี้ ดูนี่ครับ อันนี้เนี่ย ผม เพิ่งวิ่งมาครับซึ่งไอ้พื้นที่ผมวิ่งมาเนี่ยมันเป็นพื้นสีดำนะครับมันก็จะมี ความแบบว่าเดี๋ยวผมปิดลู่วิ่งกัน อึ๊บ นี่ฮะ ที่มาของสีดำ นี่ฮะ นี่เลย นี่ สีมันก็จะติดออกมาหน่อยนึงนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะเช็ดทำความสะอาดนะครับ โอเค นี้ก็ ลาไปก่อนถ้ามีเทคนิคดีๆหรือเพื่อนๆมีวิธีทำความสะอาดลู่วิ่งหรือว่า มีอะไรจะแนะนำก็ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะฮะเผื่อ มีวิธีดีๆเด็ดๆในการดูแลรักษาลู่วิ่งและรองเท้าของเรานะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม